ไหวไหมใช่ไหมดูไอ้คนนี้
เอามีคนโฟร์ทโฟร์ทโฟร์ทจมแล้วโฟร์ทจม
นี่ครับนี่นี่อันนี้รถเลยครับรถเลย
รถพยาบาลมาช่วยผมที
รถหน่อยได้ไหมเนี่ยน้ำหนักสองคนนี้ไม่ไหว
ลง ว้าย โอ้ วุ่นวาย ตรงนี้มันวุ่นวายนะฮะแต่เนี้ยมันคือความสนุกนะฮะและทุกคนจะได้เห็นมิตรภาพแบบเนี้ยบนเวทีคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะครับ สุดท้ายพี่ขอตัวแทนนะหนึ่งคนนะฮะฝาก LOL Fan Fest ครั้งนี้หน่อยนะใครใหญ่สุดใครพี่ใหญ่สุดพี่เอิร์ธมา
วินนี่
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
วินนี่
อ่ะ
ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นรอบแรกของเราทั้ง 17 คนนะครับผม ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะฮะแล้วก็ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
Yes, sir. นี่แน่
International fans, live streaming is all available
Yeah.
on Thai Ticket Major, so you can buy a ticket and enjoy together.
Let's enjoy it.
Yeah, see you tomorrow.
Yeah, man. I love you guys so much.
I love you guys. Woo! Chup chups.
See you in our concert tomorrow. Bye bye.
See ya.
Oh my god, thank you everyone so much. But now I need paracetamol. <laughs> โอ้ headache headache นะครับ ทุกคนครับทุกคน ก่อนลากันไปฝากแฮชแท็กหน่อย พรุ่งนี้แฮชแท็กคือ LOL Fan Fest 2024 D1 นะครับ ย้ำอีกทีแฮชแท็กงาน LOL Fan Fest 2024 D1 นะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย